สวัสดีนักกีฬาทุกคนนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ set up นาฬิกานะครับและก็วิธีการ set up workout นะครับสำหรับตารางซ้อมของ Kids Go Tri นะครับซึ่งจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับผมก็คือส่วนของการ set up ตัวของนาฬิกาเองค่าต่างๆนะครับผมแล้วก็อีก part หนึ่งก็คือจะเป็นโปรแกรมฝึกซ้อมนะครับที่เราจะมา set up กันเพื่อที่จะใช้ในการฝึกซ้อมนะครับโดยคลิปนี้จะเป็นของ Garmin นะครับผมก็ใครที่ใช้ Garmin อยู่นะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่เป็นนะครับผมก็สามารถเปิดคลิปนี้แล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมโดยวิธีการ set up ทั้งหมดนะครับผมจะเกิดขึ้นในแอปพลิเคชัน Garmin Connect นะครับผมก็อย่าลืมดาวน์โหลดกันมาให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ Connect นาฬิกาด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็เข้าไปที่แอป Garmin Connect ก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม set up ตัวของค่าวัดกันก่อนนะครับผมนาฬิกาบางคนเนี่ยอาจจะค่าวัดยังเป็นไมล์อยู่นะครับผมก็คือของเรานะครับจะใช้หลักกิโลเป็นหลักเนาะก็เดี๋ยวเรามา set up กันนะครับผม โดยที่เดี๋ยวเราจะไปทางขวาล่างนะครับผมที่ขึ้นว่า more นะครับเราก็กดเข้าไป ตามนี้แล้วเราเลื่อนลงมาก่อนนะครับผมมาที่ setting ข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเราเข้ามาที่ user setting นะครับ แล้วเราคลิกเมนูของ unit นะครับผมแล้วก็คลิกที่ measurement unit นะครับผม สำหรับบางคนนะครับ ก็จะเป็นติ๊กเป็นช่องอื่นๆนะครับผมอันนี้ก็คือติ๊กเป็น metric นะครับผมเพราะว่าถ้าติ๊กเป็น metric ก็จะเปลี่ยนเป็นจากไมล์เป็นกิโลจากปอนด์เป็น กิโลกรัมอะไรพวกนี้นะครับก็คือเป็นค่าวัดที่เราจะคุ้นชินกันอยู่นะครับผมให้ติ๊กเป็น metric นะครับเท่านี้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการตั้งค่าวัดต่างๆนะครับอีกค่าที่เราจะมา set up กันนะครับผมก็คือตัวของ GPS นะครับผมในตัวของนาฬิกาอันนี้ก็สามารถ set up ผ่านแอปได้เลยนะครับผมเพราะว่าอย่างโปรแกรมของเราต้องใช้ความแม่นยำของ GPS ค่อนข้างสูงเพราะว่าเราจะได้ซ้อมให้ตรง pace นะครับผม โดยที่เราจะไปทางขวาบนครับตรงรูปนาฬิกานะครับเราสามารถคลิกไปได้เลย เสร็จแล้วเลือกนาฬิกาที่เราจะ ทำการ set up นะครับผม หลังจากที่เข้ามาหน้านี้แล้วนะครับให้เราเลื่อนไปที่ Activities and App นะครับ เสร็จแล้วเลือกโหมด Run นะครับผม หลังจากเข้ามาหน้านี้นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับแล้วจะเจอว่า Satellite นะครับผมนี้เรากดเข้าไป พอเข้ามาแล้วนะครับเราจะเห็นโหมดต่างๆนะครับที่นาฬิกาจะใช้ GPS นะครับผมอันนี้ขออธิบายก่อน นะครับก็คือถ้าเป็น GPS only นะครับผมมันจะ save แบตเตอรี่แต่ว่าจะได้ความแม่นยำประมาณหนึ่งนะครับผมระบบ all system ก็คือจะได้ความแม่นยำเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็โหมด all บวก multi band จะได้ความแม่นยำสูงสุดนะครับผมให้เราเลือกอันนี้นะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับผมอันนี้ ถ้าเป็น All กับ Multi Band จะมีในนาฬิกา Garmin รุ่นใหม่ๆนะครับผมแต่ว่าบางรุ่นจะมีแค่ถึง All System นะครับผมให้เลือกเป็น All System นะครับสำหรับคนที่ไม่มี Multi Band นะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งค่านาฬิกานะครับผมแล้วก็ตั้งค่า GPS นะครับต่อไปจะเป็นส่วนในการตั้งค่า Workout นะครับที่ใช้ในการซ้อมนะครับผม ซึ่งโปรแกรมการซ้อมหลักๆที่เราจะได้ใช้นะครับผมก็คือ 1. Fartlek นะครับผม 2. Interval 3. คือ Progressive นะครับ อ่ะเริ่มกันเลยนะครับผมโดย step แรกนะครับเราไปที่ขวาล่างเหมือนเดิมครับผมคือ More กดเข้าไปนะครับผม และไปที่เมนู Training and Planning นะครับผม กดเข้ามาจะเจอเมนูนี้นะครับผมให้เราไปที่ Workout นะครับ พอเราเข้ามาหน้า Workout นะครับผมเราจะเจอหน้านี้นะครับผมซึ่งถ้าใครยังไม่เคย set up มาก่อนเนี่ยมันจะไม่มีโล่งๆเลยนะครับผมก็ถ้าจะ set up Workout ใหม่นะครับผมให้ไปที่ Create Workout นะครับผมคลิกได้เลย ต่อไปไปคลิกที่ Run นะครับ และเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับผมหน้านี้จะเป็นหน้าหลักในการ set up Workout ของเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง Workout ที่จะทำกันในครั้งนี้นะครับผมก็คือ Warm up 2K นะครับผมแล้วเป็น Fartlek Session 10K นะครับแล้วก็เป็น Cool Down Session 2K นะครับโดยที่ L1B จะอยู่ที่ 6 ครึ่งนะครับและ L3 จะอยู่ที่ 6 นะครับ ผม fartlek ตอน Warm up กับ Cool Down ของเราเราก็ กดนาฬิกาแยกกันได้เลยนะครับให้เราปิดไป นะครับก็พอไปถึง Warm up เนี่ยเรากดกากบาทนะครับผมเพื่อเอาออก นะครับแล้วก็ Cool Down ก็เหมือนกันนะครับเพื่อเอาออกแล้วเราก็จับแยกกันนะครับผมอันนี้เราจะเซตแค่ main set เท่านั้นนะครับ ก็ให้ไปคลิกที่ add repeat นะครับผมทางด้านล่างนะครับ add เข้ามานะครับแล้วก็ ติ๊ก run ออกนะครับ แล้วเราจะได้หน้านี้มานะครับผม ซึ่ง เราก็จะ set up เลยนะครับก็คืออย่างเช่น fartlek ใช่ไหมครับมันจะมี วิ่ง 2 แบบก็คือเราจะวิ่ง L1B นะครับผม แล้วก็วิ่งในส่วนของ L3 นะครับก็คือ L1B เนี่ยเราจะวิ่ง 5 นาที แล้วก็ L3 เราจะวิ่ง 1 นาทีครึ่งนะครับผมโดยที่เราจะวิ่ง speed ก่อนแล้วก็ค่อยมาผ่อนเป็น endurance นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นกรอบตรงกลางใช่ไหมครับเราก็ set up ในนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา set up ตัว L3 กันก่อนนะครับผมว่าจะ set up ยังไงให้เราไปคลิก อันแรกนะครับเป็น run อันแรกคลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ ก็ให้ไปที่ duration type นะครับ คลิกเข้าไปนะครับผมแล้วมันจะขึ้นเท่านี้นะครับผมเราจะวิ่งโดยใช้ระยะเวลาเป็นหลักนะครับผมก็ไปที่ time นะครับ มันจะมี time distance lap button มี calorie แล้วก็ heart rate นะครับ ให้เราไปที่ time เสร็จแล้วนะครับผมให้ set up เป็น 1 นาทีครึ่งนะครับผมเพราะเราจะวิ่งเร็ววิ่ง L3 ก่อนนะครับ set up เป็น 1 นาทีครึ่งนะครับผม และให้เราเลื่อนลงมานะครับผมตรง intensity target นะครับผม อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะกำหนด pace ในการวิ่งเรานะครับ พอคลิกขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็น pace cadence heart rate zone custom heart rate power zone แล้วก็ custom power นะครับ ให้เราไปที่ pace นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ อย่างที่บอกนะครับ เราจะเป็นโปรแกรมของวิ่ง L3 pace 6นะครับผม แล้วก็วิ่ง L1B pace 6ครึ่งนะครับผม อันนี้เราจะตั้งเป็น pace 6นะครับ ซึ่งโปรแกรมของเราเนี่ยจะบวกลบไม่เกิน 5 วินาทีนะครับผม แล้วก็อันซ้ายนะครับกับอันขวาก็จะเป็นกรอบที่เราจะต้องวิ่งกันนะครับผม อันนี้ก็เซตไปเลยนะครับผมก็เป็น 555 นะครับ แล้วก็อีกฝั่งจะเป็น 605 เพื่อที่ค่าเฉลี่ยตรงกลางมันจะได้ออกมาเป็น pace 6นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ให้ back กลับไปนะมันจะขึ้นแล้วนะครับ ว่าวิ่ง 1 นาทีครึ่งนะครับผม pace เฉลี่ย pace 6นะครับผมประมาณนี้นะครับ อันที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะ set up L1B กันนะครับผม L1B เนี่ยเราให้คลิกไปที่ recover ได้เลยนะครับ แล้วเราไปเปลี่ยน step type ด้านบนนะครับ ให้เรามาคลิกอันนี้นะครับ ด้านบน เสร็จแล้วเปลี่ยนเป็น run นะครับ ก็คือเราจะวิ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ set up นะครับผมเวลา 5 นาทีนะครับ เสร็จแล้วลงมา intensity target เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะเป็น pace 6ครึ่งนะครับ ให้เราเซตเป็น 625 นะครับ แล้วก็ 635 แล้วก็ back กลับมา เราจะได้นี้แล้วนะครับผมเป็น main set ของเรานะครับ เรียบร้อย ก็คือวิ่ง L3 นะครับ 1 นาทีครึ่งนะครับ pace เฉลี่ย pace 6นะครับผม แล้วก็วิ่ง L1B นะครับผม 5 นาทีนะครับ pace เฉลี่ยอยู่ที่ 630 นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็จะเพิ่มเซตเข้าไปนะครับว่าเราจะต้องวิ่งระยะทางเท่าไหร่นะครับผม อย่างเช่น สมมุติเป็น session 8 โลนะครับผม เราก็มาเพิ่ม repeat time นะครับ โดย repeat time เราให้กดตรงนี้ครับ ที่มันจะเป็น two times นะครับผม ก็คือเป็น lap เป็นเซตของเราตรงนี้ เรากดได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมา สมมุติว่าเป็น 8 เซตนะครับ อย่างเงี้ย 8 เซตมันจะได้ 8.8 ครับอาจจะเยอะเป็นนิดนึง สมมุติถ้าเป็นแบบ main set 8 โล ลงมาประมาณนี้นะครับผม 7.7 กิโลนะครับผมให้วิ่งประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ สมมุติถ้าเป็น 10 โลเราก็เพิ่มขึ้นไปนะครับ เป็น9 เซตเราจะได้ 9.9 นะครับผมก็จะเป็น main set 10 โล นะครับทีนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะกด save นะครับผมทางด้านขวาบนนะครับ ให้คลิก save เข้าไป แล้วเราก็พิมพ์ workout name ได้เลยนะครับผมเป็น fartlek L3 L1B อย่างนี้นะครับผม เรียบร้อย แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ กลับมาหน้า workout แล้วก็จะขึ้นโปรแกรมของเราที่เราเพิ่งเซตไปเมื่อกี้ นะ มันจะขึ้น workout ที่เราเพิ่งเซตไปเมื่อกี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยให้เรากดคลิกเข้าไปใน workout ที่เราเพิ่งสร้างนะครับผมแล้วก็ ไปที่ทางด้าน ขวาบนนะครับผมแล้วเราก็กด รูปนาฬิกานะครับ แล้วก็ send to watch นะครับผมว่าจะส่งเข้านาฬิกาเรือนไหนของเรานะครับ session อื่นก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นprogressive run นะครับผม หรือว่าเป็นตัวของ interval เราก็สามารถ set up ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ ยกตัวอย่างนะครับ ผมเป็น L5 1,200 นะครับผมก็คือลงคอร์ดนะครับ หน้าตา workout ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็คือเราจะมา set up warm up cool down เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงที่เป็น repeat นะครับผมก็คือ run 1.2 กิโลเมตรนะครับผม pace L5 สมมุติอันนี้ผมเป็น 415 นะครับผมแล้วก็พัก 2 นาทีนะครับผมแล้วก็ สมมุติลง 5 เซตเราก็เปลี่ยน repeat เป็น 5 ครั้งนะครับ หรือว่าจะเป็น L6 400 เมตรนะครับผม ก็จะเป็น run 400 นะครับผม pace 405 นะครับผม 10 เซตนะครับผมเราก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับ recover 1 นาที อันนี้ก็คือพักนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผม และส่วนของ progressive run ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็คือเป็นส่วนของ warm up cool down นะครับผมและจะเป็น run นะครับผม ก็เซตแรกนะครับผม 4K นะครับผม 445 เซต2นะครับผม 3K 425 แล้วก็เซต3 2 โล 415 นะครับ หน้าตาตารางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวของการ set up fartlek แล้วก็ Workout ต่างๆนะครับผมในแอป Garmin นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมหลังจากที่เราอัปโหลด ตัวของ Workout จากแอปมาที่นาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเปิดใช้งานมันยังไงนะครับผมให้เราเปิดไปที่ Start นะครับผมนาฬิกาแล้วเลือกโหมด Run ปกติเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมให้เราเลื่อนลงมานะครับ ที่ Training นะครับผมให้เรากด Training เข้าไปนะครับ ไปที่ Workout Library นะครับ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วมันจะอยู่ในหน้านี้นะครับผม อันนี้ก็คือ Fartlek L1B L3 เมื่อกี้ที่เราเพิ่งสร้างไปนะครับผม นี่ก็คลิกเข้าไปได้เลย นะครับ ก็ยังไงถ้ามีคำถามในการใช้งานหรือว่าในการ setup นะครับผมก็สามารถทักหา Line Official ได้นะครับผมก็เดี๋ยวไปช่วยกันตอบนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ หวังว่าจะวิ่งให้สนุกครับผม สวัสดีครับ